นี่มันอะไรวันนี้ไม่คาดคิดว่าจะสนุกขนาดนี้ครับ
เดือดมากครับ
อะดรีนาลีนคือพุ่งพล่านตลอดเวลา
แตกแตนระเบิดระเบ้อ
ที่สุดในปีนี้
ดีที่สุดในรอบหลายปี
ที่สุดของหนังเรื่องนี้เนี่ยยกให้ทีมนักแสดงทุกคนแล้วกัน
คือเป็นทีมนักแสดงที่แข็งแรงมากนะครับ
เจ้านายทำให้เราเชื่อเลยว่าเขาไม่เคยกินบาร์บีคอนมาก่อน ใช่
อะไรกันเนี่ย
น้องอายนี่ทึ่ง
น้องไอทึ่งไปเลยคือแบบโอ้โหเล่นโคตรดี
หมวยหน้าหมั่นไส้มากเลยค่ะ
จริงน้องหมวยเล็กหน้าหมั่นไส้เกิน เสียชอบพ่อสุนทรค่ะ เป็นตัวละครที่ powerful มาก
นี่คือเรื่องแรกของอารักษ์เหรอ
เนี่ยเหรอเรื่องแรกโคตรมันนะครับ
มันมาก มันกำไรคนดูไปหมดเลยครับ
โอ้โห มันเข้มข้นจัดอะ
มันมากค่ะ สนุกมาก
เป็นรสชาติใหม่ของหนังไทยเลยครับ
เอาวงการพระเครื่องมาเผยเบื้องลึกเบื้องหลังทำได้ออกมาค่อนข้างดีมาก
วงการเนี้ยเขาเชื่อเซียน ถ้าเซียนดังๆบอกว่าแท้ก็คือแท้
สนุกมากมาก
คือไม่ใช่แค่เรื่องพระเครื่องแต่เป็นเรื่องของมนุษย์
หนังเท่มาก
คุณไม่จำเป็นต้องอินเกี่ยวกับวงการพระเลยนะฮะ
ไม่ต้องเข้าใจเรื่องพระก็ดูได้
ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แน่นอนครับ
จะออกไปพร้อมกับความบันเทิง
ดีมากดีมาก สนุกมาก
อยากให้หนังเรื่องนี้ไปไกลๆมากๆจังเลยค่ะ
ไม่ต้องเสียดายตังค์
โอ้ดูแล้วโอ้ยังประทับใจเลยครับ มาดูกันเยอะๆครับ
ต้องในโรงเท่านั้นครับ
ก็อยากให้ทุกท่านลองมาชมดูครับ
พระแท้คนเก๊
The Stone พระแท้คนเก๋วันนี้ในโรงภาพยนตร์